ผ่านไปแล้ว 3 วันสำหรับปี 2023 อันดับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็เริ่มมีขยับกันมากมายแล้ววันพุธที่ 4 มกราคม 2566 ผ่านไปแล้ว 3 วันสำหรับปี 2023 ก็ยังคงมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ชมได้เชียร์กันอีกเช่นเคย โดยเกมนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่ 4 สนามด้วยกัน โดยผลการแข่งขันทั้งหมดมีดังนี้ อาร์เซนอล 0-0 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้ 0-1 ฟูแล่มเอเวอร์ตัน 1-4 ไบรตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 บอร์นมัธส่งผลให้ผ่านไปแล้ว 17-18 เกมสำหรับหลาย ๆ ทีมอาร์เซนอลยังนำเป็นจ่าฝูง 44 คะแนนตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอันดับ 2 ที่ 36 คะแนนส่วนอันดับ 3 และ 4 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 35 คะแนน ขณะที่ลิเวอร์พูลอีกหนึ่งขวัญใจมหาชนที่แพ้เมื่อคืนรั้งอันดับ 6 มี 28 คะแนน ขณะที่โซนหนีตายเอเวอร์ตันอยู่ในอันดับ 16 มี 15 คะแนนนำหน้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 17 และนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 18 อยู่ 1 คะแนนส่วนรองบ๊วยและบ๊วยในเวลานี้ เป็นของวูแฮมตันวันเดอร์เอที่มี 13 คะแนนและเซาท์แฮมตันที่มี 12 คะแนน